ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับอุ๊ยอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้อยู่บ้านเนาะสบายๆนะคะ พอดีว่าไปซื้อกล้วยมานะคะ กล้วยที่กะว่าจะมาทำเป็นน้ำผักผลไม้ปั่นนั่นแหละ แต่ทีนี้ซื้อมาหนึ่งหวีแล้วมันสุกจนแบบสภาพเป็นเช่นนี้นะคะ ทุกคนกินไม่ทันเลยนะคะ ก็มันสุกจนมันจะเดี๋ยวมันจะเสียนะคะ เราก็จะเอามาทำเป็นกล้วยอบนะคะเดี๋ยวจะอบใส่กับหม้ออบลมร้อนเนาะก็ทำเป็นแบบเป็นของแบบของหวานกินเล่นนะคะในเวลาว่างๆเนาะอร่อยนะคะ เคยทำแล้วครั้งหนึ่งก็คือแบบเดี๋ยวเราจะไปทำกล้วยอบกันนะคะ ในหม้ออบลมร้อนกันนะคะทำง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปอกกล้วยกันนะคะ ทุกคน กล้วยคือสุกงอมแล้วนะคะ กินไม่ทันเลยกะว่าจะมาทำน้ำผักผลไม้ปั่นหน่อย กลายเป็นได้มาทำเป็นกล้วยตากแทนนะ สุกมากเลย จะเละแล้วเนี่ยโอเคปอกเสร็จแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาผ่าเนาะขอเก็บอันนี้ก่อน เก็บ ก็เดี๋ยวเรามาผ่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะผ่าแบบเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้ เป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเป็นชอบเป็นชิ้นเล็กๆก็หั่นอีกชิ้นก็ได้นะ อูจะหั่นเป็นแบบอย่างนี้เนาะ เป็นชิ้นเล็กๆเนาะสุกมากเลยกล้วย เละไม่ไหวถ้าชิ้นไหนชิ้นหนาก็แบ่งไปเลยนะใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันก็ทำได้นะคะทุกคน แต่ว่าที่บ้านอูไม่มีเนาะอูมีเป็นหม้ออบลมร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำในหม้ออบลมร้อนก็ได้เช่นกันนะคะ ออกมาแล้วจะหวานอร่อยมาก เพราะกล้วยมันแบบสุกได้ที่แล้วแบบหวานมากนะคะทุกคนเอาเป็นชิ้นใหญ่ด้วยดีกว่า สลับกันเนาะ อันนี้เป็นชิ้นหนึ่งเลยอย่างนี้เลยดีกว่า ก็เดี๋ยวหั่นไปให้หมดแล้วก็เอาไปใส่หม้ออบลมร้อนกันเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ กล้วยนะคะ เราหั่นเป็นชิ้นตามใจชอบแล้วนะคะ เป็นชิ้นเล็กหรือว่าอาจจะเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็จะมีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเนาะ สลับกันไป ไปค่ะ เอาไปใส่หม้ออบลมร้อนกันเลย มันก็ในหม้ออบลมร้อนมันก็จะมีเป็นตะแกรงอย่างนี้นะคะ สองอันเนาะ อันนี้ก็จะวางเป็นด้านล่าง แล้วอันนี้ก็จะเป็นวางทับเป็นด้านบนอีกทีหนึ่งเนาะ ไปค่ะ เอาไปวางกัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ มือล้างแล้วสะอาดแล้วนะคะ แล้วก็วางเรียงๆกันไปเลยนะคะทุกคน ไม่รู้จะพอไหมเนี่ย รู้สึกว่ากล้วยจะเยอะมากเลยอะ ตะแกรงสองอันน่าจะไม่พอ ต้องได้ทำสองรอบแน่เลยทุกคน เพราะว่ากล้วยมันเยอะนะ แล้วก็วาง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 ไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จัดเรียงกล้วยไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จัดการอบได้เลยค่ะ เวฟ เอ้ย ไม่ใช่เวฟ อบได้เลย เสียบปลั๊กนะคะ อูจะใช้ไฟอยู่ที่ความร้อนอยู่ที่ 180 องศานะคะ ก็เดี๋ยวเราลองสัก 30 นาทีก่อนเนาะ ค่อยมา พอครบ 30 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพลิกด้านอีกทีนึงเนาะ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าด้านล่างนี่คืออาจจะไม่ค่อยโดนความร้อนเท่าไหร่เนาะ อาจจะสุกช้ากว่าด้านบนนะ สีสวยมากทุกคน ผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวเราพลิกด้านมันหน่อยเนาะ ด้านบนคือแบบสีสวยกำลังดีเลยอะ แต่ด้านล่างมันไม่ค่อยโดนไฟเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาพลิกด้านล่างขึ้น ให้มันสุกทั่วๆเนาะ กลิ่นหอมมาก แอบติดตะแกรงนิดนึงนะ ติดตะแกรง แต่นี่มันก็น่าจะได้แล้วนะ อีกสักนิดนึงเนาะ ถ้าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้มันน่ากินพอดีเลยอะ อุ๊ย ดูด้านล่างกันค่ะ โอ้ด้านล่างยังไม่เหลืองเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันไม่ค่อยโดนความร้อนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราค่อยพลิกอีกทีนึงก็ได้เนาะ แต่ด้านบนคือสีสวยมาก ก็เดี๋ยวเราอบต่ออีกสัก 20 นาทีเนาะ เดี๋ยวค่อยแวะมาดูบ่อยๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่แบบสีเหลืองกำลังดีนะคะ ไม่กล้าแบบให้มันนานกว่านี้เนาะ กลัวมันจะไหม้นะคะ เพราะมันเป็นชิ้นเล็กเนาะ ก็หนึบๆกำลังดีนะคะทุกคน กลิ่นหอมมาก ส่วนอันนี้ด้านล่าง อันนี้ด้านล่าง มันยังไม่สุกดีนะ ก็เลยเอามาอุ่นเอามาอบต่ออีกนิดนึงนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินอันนี้กันก่อนเนาะ ไปค่ะ มาค่ะทุกคนมากินกล้วยอบในหม้ออบลมร้อนกับอูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะกลิ่นหอมมากเลยนะคะ หนึบๆกำลังดี กินด้วยกันค่ะ หวาน อร่อยมากค่ะทุกคนพอทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในนิดหน่อยเนาะ น่ากินอร่อยมาก ไปลองทำดูนะคะทุกคน ทำง่ายๆนะคะ ในหม้ออบลมร้อนนะคะ อร่อยด้วย เป็นของว่างกินระหว่างวันนะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ อูก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็มาพาเพื่อนๆทำเจ้ากล้วยอบนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของอูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อูได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ